กะสวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่อง Esan Camping Chanel กับช่องอีสานพาเลาะนะครับพี่น้อง ครับผมมื้อนี้กะ อ่าพาพี่น้องนะครับ มาเที่ยวมาเยี่ยมชมนะครับ มาเที่ยวอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับผมมื้อนี้เรามาเที่ยวอยู่ที่อ่าวัดหินหมากเป้งนะครับผมมาเบิ่งบรรยากาศนะครับผมอยู่ในวัดเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าสถานที่ในวัดนะครับผมสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ร่มรื่นเงียบสงบจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราก็จะพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆวัดนะครับโอเคครับพี่น้องครับไปเราก็จะพาไปเบิ่งชมบรรยากาศนะครับ อยู่ริมโขงนะครับก็เป็นอ่า ท่าวัดริมโขงของวัดหินหมากเป้งเนาะพี่น้องเนาะ ที่มันอยู่ติดริมโขงนะครับผมนี่ครับ อ่าฝั่งทางพู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ พี่น้องก็เพิ่นก็จะมีวัดมีนั่นคือกันนะครับผมบรรยากาศดีครับร่มรื่นนะครับผมแล้วก็ เย็นเงียบสงบดีนะครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศสดๆนะครับ อยู่ที่วัดหินหมากเป้งเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยครับผมอยู่ติดริมโขงเลยนะครับผม นี่ครับผม สำหรับผู้ใดนะครับอยากมาเที่ยวอยากมาเบิ่งนะครับผมก็มาเที่ยวได้เนาะพี่น้องเนาะถ้ามีโอกาสนะครับอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับพี่น้อง อันนี้เราก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับเป็นบรรยากาศอยู่วัดหินหมากเป้งเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็เงียบสงบอีหลีครับ แล้วก็จะอยู่ติดริมโขงนะครับผมนี่พี่น้องเอ้ยครับ อากาศดีนะครับฝั่งลาวก็ร่มรื่นนะครับ พี่น้องเพิ่นกำลังจะเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่น้องก็เบิ่งนะครับผมเพิ่นกำลังสร้างบันไดพญานงพญานาคเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมครับโอเคครับพี่น้องครับก็คือเราก็พามามาเบิ่งมาย่างเล่นนะครับ มาอัปเดตนะครับ ผมให้เบิ่งนะครับ พี่น้องเนาะว่าวัดหินหมากเป้งนะครับอ่าบรรยากาศน่าเที่ยวบ่น่าเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาอ่า กราบไหว้นะครับผม ของอ่าหลวงปู่เพิ่นบ่เนาะครับผม ก็ซึ่งมื้อนี้นะครับผมทริปของเราก็ จะมีเดินทางไปที่อำเภอเชียงคานนะครับเราก็จะพาไป เที่ยวรอบรอบอ่าแถวแถวริมโขงก็ว่าว่าได้เนาะพี่น้องเนาะก็คือมีสถานที่หม้องใดที่แวะเที่ยวได้เราก็จะพาแวะเที่ยวให้เบิ่งนะครับผมก็คือ มื้อนี้เราเดินทางออกจากตัวอ่าจังหวัดหนองคายนะครับตั้งแต่เช้าแล้วพี่น้องเอ้ยตื่นมาก็ มีแพลนนะครับผมว่าจะขี่รถเลาะๆโขงไปนะครับไปฮอดจน อ่าอำเภอเชียงคานนะครับผมว่า เส้นทางที่เราจะไปนะครับมีสถานที่หม้องใดที่ให้เรา แวะเที่ยวหรือสถานที่ หม้องใดที่ให้เราเข้าไป อ่าเบิ่งไปชมได้นะครับผมผมก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะครับผมซึ่งอ่าสถานที่แรกที่เราแวะเที่ยวนี่ก็จะเป็น วัดหินหมากเป้งนะครับผมพี่น้องครับผม แล้วก็จะเก็บอ่าบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องเราก็จะพาไปเบิ่งลานอ่าลานหิน ชมวิวแม่น้ำโขงนะครับพี่น้อง เพิ่นก็จะเฮ็ดทางไปเฮ็ดทางประตูลงไปจั่งซี้นะครับผม นี่ครับ ไปเราก็จะพาเก็บอ่า รายละเอียดหรือว่าก็เก็บวิวบรรยากาศให้เบิ่งนะครับผม สำหรับผู้ใดที่ผ่านทางนี้นะครับอยากเข้ามา เที่ยวอยากเข้ามา อ่าสัมผัสนะครับผมกับบรรยากาศอยู่ในวัดนะครับผมก็ เข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีสถานที่หม้องใดที่อ่าเป็นตาแวะเที่ยวหรือเป็นตา อ่าเฮาแวะพักผ่อนหม้องใดนะครับผมผมก็จะเก็บอ่าแวะให้เบิ่งนะครับผมผมก็จะเก็บภาพถ่ายวิดีโอนะครับเก็บให้เบิ่งนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เพิ่งมีโอกาสที่ได้ออกมาทำคลิปนะครับผมผมก็จะเก็บให้เบิ่งรายละเอียด นะครับผมว่า เส้นทางที่อ่ามาจากหนองคายไปอำเภอเชียงคานนะครับผมว่า มีสถานที่หม้องใดที่ อ่าน่าเที่ยวน่าแวะชมนะครับผมผมก็จะถ่ายให้เบิ่งนะครับผม อาจจะบ่ละเอียดปานใดนะครับพี่น้องก็พอได้แนะนำให้พี่น้อง ได้มาเยี่ยมชมมา แวะเที่ยวได้นะครับผม ครับผมอันนี้ก็ซึ่งน่าจะเป็นกุฏิของหลวงพ่อของพระอาจารย์เพิ่นนะครับผม นี่พี่น้อง มันก็จะเป็นทางลงไปลานหินตรงนี้นะครับผม เราก็อ่าสามารถ ย่างเข้าไปเล่นหรือไป เยี่ยมชมได้นะครับพี่น้อง ก็ ซึ่งเราก็บ่ได้ถ่ายลงไปพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับแถวๆทางลงไปลานหินนะครับผม ก็จะมีกุฏิก็จะมีอ่า ของพระอาจารย์เพิ่นนะครับที่เพิ่น เฮ็ดให้เรา ย่างผ่านลงไปนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ ร่มรื่นนะครับพี่น้อง นะครับผม นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น พวกข้าวของเครื่องใช้ของหลวงปู่นะครับผมที่เพิ่นเอามาบรรจุมาเก็บไว้อยู่ใน เจดีย์นะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดถวายหลวงปู่นะครับผมนี่ครับผม เป็นข้าวของต่างๆของหลวงปู่อยู่ในนี้นะครับผมที่ เพิ่นจะให้เฮาเข้ามาเบิ่งเข้ามา เยี่ยมชมได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือเป็นพวก คัมภีร์หนังสือธรรมะอย่างที่หลวงปู่เพิ่นศึกษานะครับ เพิ่นก็จะเก็บไว้เป็นหมวดหมู่นะครับผม อันนั้นก็จะเป็นตาลปัตรนะครับผมของ หลวงปู่เพิ่นนะครับผม นี่เราก็จะดู ในเจดีย์นะครับผมไป เดี๋ยวเราก็จะไป ถ่ายเบิ่งให้เบิ่งนะครับรอบๆบรรยากาศอ่ารอบๆข้างนอกเจดีย์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมก็ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นดีนะครับพี่น้อง เป็น อ่า เจดีย์อยู่ในวัดนะครับที่ว่าวัดหินหมากเป้งเนาะพี่น้อง ครับ โอเคครับผมนี่ครับเฮากะมาถ่ายให้เบิ่งนะครับผมเป็น เจดีย์นะครับของของหลวงปู่เพิ่นนะครับผมกะ มาถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาครับโอเคพี่น้องครับผมตอนนี้เฮากะจะพาไปแวะอยู่ตรงอ่าวัดผาตากเสืออีกนะครับผมพี่น้อง เฮาเข้า ก็โอเคครับพี่น้องเฮาก็ตอนนี้เฮาก็มาฮอดอ่าวัดผาตากเสื้อแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาไปเบิ่ง วิวบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอยู่ตรงอ่าสกายวอล์กที่พี่น้องเขาที่เขาเฮ็ดอ่า ตรงที่ให้เฮาย่างออกไปชมวิวนะครับริมโขงนะครับผม นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ ในวัดนะครับผม นี่ครับผมเฮาก็สิย่างไปตรง อ่าสกายวอล์กที่เขาเฮ็ดให้เฮาย่างเข้าไป ชมตรง อ่า ทิวทัศน์ริมโขงนะครับได้นะครับผม อ่ะเฮาก็สิพาย่างไปเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็จะเป็นสถานไอ้หม้องที่สองสถานที่ที่สองนะครับที่เฮาสิพาพี่น้องนะครับไปแวะเที่ยวแวะชมนะครับผมคือวัดผาตากเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับไปเบิ่งกันครับโอเคครับผมอันนี้เดี๋ยวเฮาก็จะพา ขึ้นไปทางอ่า อ่า มณฑลเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นนะครับผม ไปอุโบสถนะครับทางไปอุโบสถนะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะพาย่างขึ้นไปเบิ่งก่อนนะครับผม แล้ว หลังจากที่ย่างไปอุโบสถเสร็จแล้ว เฮาค่อยย่างไปสกายวอล์กนะครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้เฮาก็สิ ย่างขึ้นไปทางนี้ก่อนเนาะ ก็โอเคครับเมื่อกี้เฮาก็ได้เข้าไปอ่า ไหว้หลวงปู่นะครับผม อยู่ ในอ่าอุโบสถในอ่าตรงนี้นะครับผมหลวงปู่ก็ได้อ่า รดน้ำมนต์ให้เนาะพี่น้องเนาะครับผม ผู้ใดอยากมาแวะเที่ยวก็มาแวะได้เด้อครับพี่น้องวัดผาตากเสื้อนะครับอันนี้ก็เป็นสถานที่ที่สองนะครับที่เฮา เข้ามาแวะเข้ามา เยี่ยมชมนะครับผม นะครับ ด้านหลังเพิ่นก็กำลังจะเฮ็ดพญานาคนะครับพี่น้องครับผม ตรงนี้เพิ่นก็กำลังจะสร้างเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะ สร้างพวกพญานาคนะครับผม นี่ ไปครับ เฮาสิพาย่างไปเบิ่งตรงอ่ะสกายวอล์กเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับตอนนี้เฮาก็ ถึง อ่าตรงย่างไปสกายวอล์กนะครับพี่น้องแต่ก็ จะพาไป เบิ่งวิวนะครับผม อืมพี่น้อง มื้อนี้อาจจะบ่ได้เก็บรายละเอียดให้เบิ่งหลายนะครับพี่น้อง มันก็แดดกำลังออกนะครับอากาศกำลังร้อนนะครับพี่น้อง นี่ ก็สิมีคนมาเที่ยวหลายอยู่นะครับพี่น้องเพิ่นก็มาเที่ยวมาเบิ่งนะครับผม นี่พี่น้องก็เป็นวิวทิวทัศน์ริมโขงนะครับผม นี่ครับ อากาศก็ ร้อนกำลังร้อนนะครับพี่น้องนี่พี่น้อง แล้วจะพายางขึ้นไปตรงสกายวอล์กนะครับอันนี้เฮากะไปซื้ออ่าถุงถือมาใส่กันหินแล้วนะครับผมที่เฮาจะย่างไปตรงสกายวอล์กตรงกระจกนะครับพี่น้อง แล้วเราก็ทำการใส่นะครับ โอเคครับไปไปยังเบิ่งนะครับ โอ้ เป็นวิวริมโขงเนาะ นี่ครับพี่น้องครับเป็น วิวริมโขงนะครับผม อยู่ตรงสกายวอล์กนะครับที่วัดผาตากเสื้อนะครับพี่น้องครับ มาเยี่ยมชมได้โอเคครับผม ไปเราก็จะตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมก็คือเราจะเดินทางต่อไป อำเภอเชียงคานเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ เสียงเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติอีหลีนะครับพี่น้องก็คือเสียง เสียงจักจั่นฮ้องนะครับอยู่ในวัดนะครับผมเป็นบรรยากาศที่ อ่าร่มรื่นและเป็นธรรมชาตินะครับผมอยู่ในวัดเนาะ ไปครับเราก็จะพาไป เดินทางต่อนะครับพี่น้องขับรถต่อไปอีกนะครับผม เป้าหมายของเราคืออำเภอเชียงคานนะครับผม
อุ้ย เอ่อสวยจัง อุ้ยนี่เดี๋ยวที่ว่านั่นเนี่ย ที่ว่าของอำเภอปากชมเนี่ย เอออะไรตรงนี้